หก สัญญาณที่บอกว่ามีคนกำลังหลงรักคุณนะครับ ข้อหนึ่ง เขาว่างเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเงยหน้าขึ้นมาสบตาคุณตลอดเวลา นะ สายตาเนี่ยมันเป็นประตูของหัวใจนะครับ เวลาที่คุณมองตาเขาคุณจะรู้เลยว่าเขารู้สึกยังไง มันไม่ใช่การมองธรรมดาหรือการมองวัตถุมองหมามองแมว แต่มันเป็นการมองเพื่อเปิดประตูใจนั่นเอง คุณจะรู้ได้เองเนาะ ข้อสองก็คือเวลาที่มีเวลาว่างนะครับ มีเวลามีพื้นที่ว่างเนี่ยเขามักจะมาอยู่ใกล้ๆคุณเสมอ เวลาคุณหันไปเนี่ย อ้าว มาอยู่ข้างๆละ เขาจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยรัศมีที่ประมาณสักหนึ่งเมตรน่ะ รัศมีหนึ่งเมตรเนี่ย เขาจะมาอยู่ใกล้ เพราะปกติคนเราเนี่ยจะไม่อยู่กันใกล้ เราจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหม ถ้าคุณไม่รู้สึกอึดอัดกับเขา เขาไม่รู้สึกอึดอัดกับคุณเนี่ย แสดงว่าเขาเนี่ยเริ่มมีใจให้คุณแล้วนะครับ ข้อสามก็คือเขามีเวลาให้คุณเสมอนะ เวลาคุณชวนไปดูหนัง ไปทำบุญตักบาตร ไปฟังสัมมนา ไปพิพิธภัณฑ์เนี่ย โอ้ เขาว่างเสมอเลย เขาไม่เคยอิดออด ให้ช่วยทำรายงาน ช่วยแก้งาน ขับรถไปรับไปส่ง เขาว่างเสมอสำหรับคุณ อันนั้นแสดงว่าเขามีใจให้คุณเต็มร้อยแน่นอนครับ ข้อสี่ก็คือภาษาท่าทางของเขา เวลาที่เขาคุยกับคุณสื่อสารกับคุณ มันเป็นภาษาท่าทางที่มันเปิดกว้างนะครับ เช่น ผายมือออก ยิ้มแย้มนะครับ แล้วก็ลำตัวเนี่ยหันมาที่ตัวคุณตรงๆ ปลายเท้าชี้มาที่คุณนะ เพราะถ้าเขาหน้าตายิ้มแย้ม แต่ลำตัวหันออกปลายเท้าชี้ออกแสดงว่าเขาพร้อมจะวิ่งหนีไปจากคุณได้ทุกเมื่อนะครับ ข้อห้าก็คือเขาอยากให้คุณรู้จักคนสำคัญของเขา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หลายคนเนี่ยบางทีคบกันไปห้าปีเนี่ยยังไม่รู้จักเลยพ่อแม่เขาเป็นใคร เพื่อนสนิทเขาเป็นใคร เขาบอกอย่างเดียวว่าผมเป็นคนเก็บตัว ผมเป็นคน introvert คุณไม่ต้องรู้จักใครหรอกนะ คุณรู้จักผมคนเดียว อุ้ยกลายเป็นคุณไม่มีที่ยึดเหนี่ยวเลยนะ คุณไม่รู้เลยว่ารอบๆเขาเป็นใคร คนหนึ่งคนเนี่ยมันจะต้องมีโครงสร้างที่มันยึดโยงกับคนรอบข้างนะครับ ไม่มีใครเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้โชว์ให้เขาให้คุณเห็นเลยว่าเขาเนี่ยมีบุคคลสำคัญอะไรรายล้อมชีวิตเขาบ้าง มันแปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนสำคัญของเขาก็ได้นะครับ ข้อหกก็คือเขาเนี่ยจะพยายามเอาใจช่วยคุณทุกเรื่องนะ สมมุติว่าคุณอยากจะเก่งไวโอลิน คุณอยากจะเรียนบัลเล่ต์เขาจะพยายามหาข้อมูล support เท่าที่เขาจะหาได้ เขาจะไปดูคุณเล่นคอนเสิร์ต จะไปทำให้คุณสมหวังทุกเรื่อง เขาพร้อม support และเป็นกำลังใจให้คุณเต็มที่ นั่นแปลว่าคุณมีแฟนคลับและคุณมีคนตกหลุมรักคุณแล้วแน่นอนครับ แต่ถ้ามีปัญหารักนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือติดขัดยังไงอยากจะ move on แนะนำทักโค้ชได้เลยนะครับ ปรึกษาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ